โรงเรียนบ้านหนองโบสถ์ ตั้งอยู่ที่หมู่ 17 ตำบลตะจง อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับปฐมวัย จนถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6
บริหารงานโดย นายสุขวัฒน์ นุ่มนวลศรี ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองโบสถ์ มีครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน 8 ท่าน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน โรงเรียนบ้านหนองโบสถ์มีคุณภาพมาตรฐานในการจัดการศึกษาบนพื้นฐานความเป็นไทย สอดคล้องกับหลักสูตรเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรม จริยธรรม มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม และทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในศตวรรษที่ 21 คำขวัญประจำโรงเรียน ขยัน ประหยัด ซื่อสัตย์ มีวินัย ใฝ่วิชา พลานามัยดี อัตลักษณ์ของโรงเรียน มนุษยสัมพันธ์ดี มีจิตอาสา คุณธรรมอัตลักษณ์ รับผิดชอบดี มีวินัย ใส่ใจพอเพียง เอกลักษณ์ของโรงเรียน สิ่งแวดล้อมดี มีพลานามัยสมบูรณ์ การบริหารงานของโรงเรียนแบ่งออกเป็น 4 ด้าน ดังนี้ 1. งานด้านวิชาการ 2. งานบุคคล 3. งานด้านงบประมาณ 4. งานด้านบริหารทั่วไป และนโยบายจุดเน้นของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3
1. งานวิชาการ โรงเรียนบ้านหนองโบสถ์ได้จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรสถานศึกษา ผู้เรียนสามารถคิดวิเคราะห์และอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์มาตรฐานของแต่ละระดับชั้น
ส่งผลให้การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน RT มีคะแนนเฉลี่ยรวมทั้งสองสมรรถนะสูงกว่าระดับประเทศ ร้อยละ 6.74 มีผลการทดสอบ MT คะแนนเฉลี่ยรวมสูงกว่าระดับประเทศ ร้อยละ 5.79 และมีผลการทดสอบระดับชาติ โอเน็ต สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ ร้อยละ 3.02
ผู้เรียนได้ปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนา โดยยึดค่านิยมหลักของคนไทย 12 ประการ ผู้เรียนแสดงออกถึงความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และแสดงความกตัญญูกตเวที เป็นลูกที่ดีของพ่อแม่ เป็นศิษย์ที่ดีของโรงเรียน และสามารถใช้เทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสารได้เป็นอย่างดี ผู้เรียนมีน้ำหนักส่วนสูงตามเกณฑ์มาตรฐาน โดยทำการวัดภาคเรียนละ 2 ครั้ง เพื่อดูการเจริญเติบโตที่สมส่วนตามวัยของผู้เรียน มีสมรรถภาพตามเกณฑ์มาตรฐาน รักการออกกำลังกายและเล่นกีฬาได้อย่างเหมาะสมกับวัย สามารถดูแลสุขภาพร่างกายได้อย่างถูกวิธี ส่งผลให้ผู้เรียนมีสุขภาพจิตที่ดี ร่าเริงแจ่มใส มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เรียนรู้ได้อย่างมีความสุข รู้จักปรับตัวให้เข้ากับผู้อื่นได้ สามารถควบคุมอารมณ์ตัวเอง รู้จักให้อภัยและเห็นใจผู้อื่น ด้านบริหารงานบุคคล มีองค์ประกอบย่อย 3 ด้าน ดังนี้ ด้านที่ 1 เป็นคนดีมีความรู้ความสามารถ จงรักภักดี มีวัฒนธรรมและรับผิดชอบ บุคลากรทุกคนปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพครู มีการวางแผนอัตรากำลัง สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา ด้านที่ 2 การจัดการเรียนการสอน การวัดและประเมินผลได้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ครูมีการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล วิเคราะห์มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด มีการวางแผนการตลอดแนว ตลอดปีการศึกษา โดยจัดกิจกรรมการเรียนการสอนตามรูปแบบ Active Learning มีการใช้สื่อการสอน อุปกรณ์ เทคโนโลยี เครื่องอำนวยความสะดวกที่ทันสมัย เพื่อช่วยให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้มากที่สุด ด้านที่ 3 ผู้บริหารต้องอยู่ปฏิบัติหน้าที่ประจำสถานศึกษา ผู้บริหารมีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ มีการเยี่ยมชั้นเรียน นิเทศภายในและให้คำปรึกษา คำแนะนำแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาอย่างสม่ำเสมอ ด้วยความเป็นกันเองแบบกัลยาณมิตร
งานด้านงบประมาณ
ด้านที่ 1 ด้านการเงินการบัญชีและพัสดุ มีการพัฒนาระบบข้อมูลและสารสนเทศเพื่อการจัดทำและจัดหาพัสดุครุภัณฑ์ที่จำเป็นต่อการจัดการศึกษา ควบคุมดูแลบำรุงรักษาและจำหน่ายพัสดุ และรายงานผลการตรวจสอบพัสดุทุกปีงบประมาณ มีการวางแผนการใช้พัสดุครุภัณฑ์ มีการจัดทำบัญชีวัสดุและทะเบียนพัสดุครุภัณฑ์ มีการรับเงิน เก็บรักษาเงิน และใช้จ่ายเงินถูกต้องตามระเบียบ และเป็นระบบโปร่งใส สามารถตรวจสอบได้
งานบริห ทั่วไป
บริหารโดยยึดประโยชน์ของผู้เรียนสถานศึกษาประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญ จัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษา แผนปฏิบัติงานประจำปี เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาที่เป็นรูปธรรม และสรุปผลการดำเนินงาน ปรับปรุงภูมิทัศน์และสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ยึดหลักธรรมาภิบาล ความโปร่งใส สร้างความไว้ใจซึ่งกันและกันของบุคลากรทางการศึกษา ใช้ทรัพยากรที่มีอย่างคุ้มค่า เพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ส่วนรวม ส่งเสริมการทำงานเป็นทีม มีจิตบริการ และการสร้างเครือข่ายการให้บริการทางการศึกษาแก่กลุ่มเป้าหมายอย่างทั่วถึง สนับสนุนการใช้สื่อและเทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอน และการนิเทศติดตามการบริหารงาน และการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์กิจกรรมของโรงเรียนต่อสาธารณชน
โรงเรียนบ้านหนองโบสถ์ดำเนินงานเกี่ยวกับนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ จุดเน้นสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ดังนี้ นโยบายที่ 1 ส่งเสริมสนับสนุนให้นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 และระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 เข้าทดสอบประเมินคุณภาพการศึกษาขั้นพื้นฐานทุกคน โดยปีการศึกษา 2564 นักเรียนมีผลการประเมินคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ นโยบายที่ 2 พัฒนาการอ่าน การเขียน และคิดเลขเป็นของนักเรียน นักเรียนสามารถอ่านออกเขียนได้ตามเกณฑ์ของแต่ละระดับชั้น มีกระบวนการกระตุ้นและส่งเสริมให้ครูค้นหาวิธีการหรือนวัตกรรมในการแก้ปัญหานักเรียนอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ นโยบายที่ 3 การพัฒนาคุณธรรม จริยธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนบ้านหนองโบสถ์ผ่านการประเมิน ITA ออนไลน์ 2021 ในระดับ A โดยครูผู้สอนได้สอดแทรกคุณธรรม จริยธรรม ผ่านกระบวนการสอน มีกิจกรรมสวดมนต์เย็นในทุกวันศุกร์ และกิจกรรมทางศาสนาให้แก่นักเรียน อาทิเช่น การทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และการเวียนเทียนในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา นโยบายที่ 4 การจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในปีการศึกษา 2564 การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนายังมีความรุนแรงอยู่ ครูผู้สอนได้ปรับเปลี่ยนรูปแบบการสอน จากการสอนแบบออนไซต์เป็นออนแฮนด์ โดยการนำใบงานและใบความรู้ไปแจกให้แก่นักเรียน นโยบายที่ 5 พาน้องกลับห้องเรียน มีการจัดระบบช่วยเหลือนักเรียน และโครงการพาน้องกลับห้องเรียน เพื่อติดตามนักเรียนที่มีปัญหาและออกเรียนกลางคัน นโยบายที่ 6 สถานศึกษาปลอดภัย ในปีการศึกษา 2565 ได้เปิดทำการเรียนการสอนอย่างเต็มรูปแบบ โรงเรียนบ้านหนองโบสถ์ได้เตรียมความพร้อมของสถานศึกษา โดยจัดทำแผนความปลอดภัยของสถานศึกษา และได้รับความร่วมมือจากทุกภาคส่วน มีการเตรียมความพร้อมทั้งของครูและของนักเรียน ผู้บริหารและคณะครูโรงเรียนบ้านหนองโบสถ์ทุกคน พร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนการพัฒนาการศึกษา ให้สอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงศึกษาธิการ นโยบายของสพฐ และนโยบายของเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต 3 ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านที่ให้เกียรติมานิเทศ ติดตาม ตรวจสอบ และประเมินผลการจัดการศึกษาของโรงเรียนบ้านหนองโบสถ์ ขอบพระคุณค่ะ